สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
ไอ้ today
Ranking
เย้วู้เย่
ได้ หลังจากครั้งที่แล้ว
ทำไมฮะ
เราพูดภาษากูรอนกีไปเกิดมีมหลายมีมาก
แน่นอน ใช่ครับ
โดยคุณเดอะเพนนะ
ทำไมฮะ
เขาขอมา10อันดับภาษากุรอนกีสุดตึงหน่อยโดยคุณมอสหน่อยครับ
โอ้โห ทำไมดีวะ
จำนวนเงิน69 บาท
โอ้โห
แล้วมันน้อยเกินไปหรือเปล่า
แล้วเราทำไม
เพราะว่าเป็นมีมไง
อ๋อ
กลัวว่าคลิปนี้จะขายไม่ออก
อ๋อ
เอามีมมาเล่นดีกว่า
ได้ครับผม
นะครับเพราะว่า10อันดับเนี่ยยอดวิวน้อยลงเข้าไปทุกทีแล้ว
ถ้าเกิดเราจับมีมาเล่มเนี่ยคนจะดูไหม
จะมีอันไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป
ครับ
อันดับ10ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
หันมาทำอะไรล่ะ
หลังจากที่เผ่ากูรอนกีเนี่ยทำการคุยกันอยู่
ครับผม ใช่ครับผม
อำนิวมันนะอำนิวนานานาเจ้ารับนี่ไปน้ำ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 นาเนื่องว่าน้ำวางใจได้
มันพูดอะไรหน้า เอาจริงผมไม่ฟังมีแต่จุบูจุบูจุบู
ภาษาเขาแบบนี้
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มฆ่าคนแล้ว
ครับผม
คือตอนแรกเนี่ยเห็นคู่ผู้หญิงผู้ชายเดินมานะเขาเนี่ยถือมีดเดินพล่านเลย
ยังไงฮะ โล่งๆเลย
ลงเลยไอ้ผู้หญิงผู้ชายนะเอ้ยอะไรวะถือมีดมาทำไมแล้วตรงมาหาเขาไงไอ้ผู้หญิงผู้ชายก็เลยบอกว่าอ๋อเขาคงเดินผ่านไปเขาเดินผ่านจริงๆ
ครับผม ครับผม โอ้โห
พร้อมกับฟันหัวมึงด้วย เฮ้ยเอานิ้วมันนะเอาน่ะ
คือหัวหลุดเลย
หลังจากนั้นเนี่ยเขาเจอแม่ลูกเนี่ยเขาทำการฆ่าว่ะ
เฮ้ย
น้ำมันน้ำนาเจอทุกคนฆ่าหมด
โอ้โห
โหดมาก
ใช่ฆ่าไปแล้วบ่นไปอ่ะโอ้โหกุรันกีตัวนี้
แล้วเขาเป็นผู้หญิงด้วยนะ
ใช่ครับผม
อันดับ9ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เดี๋ยวเสียบให้ทะลุ
ตอนนั้นเนี่ยไอ้คนตัวใหญ่หน้าตาคล้ายพี่บอลเนี่ย
โอ้โหครับ
ได้ทำการกระทืบคนว่ะ
ครับผม
จนโกไดเนี่ยมาเห็นว่าเกิดการต่อสู้กัน
เฮ้ย
มันจะไม่ไหนมันน้ำหนาหนา
โอ้โหพูดที่อะไรไม่รู้เรื่องเฮ้ยจัด
หนักหนักแต่ว่าสู้ไม่ได้ไงเพราะเขาเนี่ยเป็นนักกล้ามเจอสลิปโป้โฮไปเจอกระทืบนู่นนี่นั่นไปโกไดในสู้ไม่ได้
เฮ้ย ใช่ครับผม โอ้โห ใช่ผม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยมันพุ่งชนไงไปชนของในกระจายเลยโกไดหลบมาได้ต้องแปลงร่างแล้ว
ใช่ เฮ้ยแปลงร่าง
ไอ้ตัวนี้ก็ต้องแปลงร่างบ้างไปต่อสู้เอามือหน้าหมดหน้าหน้า
โอ้โห
น้ำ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 เอาหน้า น้ำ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  เอาแค่ไม่ได้อย่างนี้ไอ้เหี้ยคูกานั่งหัวเราะเลยไง
มันพูดมึงพูดดีอะไร เฮ้ย
ภาษากุรอนกิ
โอ้โหผมนึกว่าเวียดนามไปแล้ว แต่ว่าคูกะเราสู้ไม่ได้ดิคุณมอส
ก็เลยโดนปัดนู่นปัดนี่น้ำน้ำหน้าหน้าเวียงขึ้นไปบน
ใช่ครับผม โอ้โห
เน่าหน้าที่
จ้า โอ้โหน่ากลัวมาก
จบตอนกันไป
ครับผม
อันดับ8ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เจอผู้หญิงมีชอบ
หลังจากที่พวกกุรอนกิเนี่ยได้ให้ไอ้หมึกสุดโหดเนี่ย
ครับผม
ไปฆ่าคนซะเอานี่มันนะนี่นะ
อุ้ย
ขอบคุณครับ
อันนี้มารยาทดีเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้หมึกสุดโหดเนี่ย
เออทำไมฮะ
ก็มาผมไม่รู้ว่าไอ้ฐานของเขาเนี่ยอยู่ใต้น้ำหรือเปล่าเขาโผล่ขึ้นมาจากน้ำเห็นเด็กสาวสองคนเนี่ยแต่งตัวเนี่ยเขาเรียกว่าชุดนักเรียนเนี่ยไม่ได้
โอ้โห โอ้โห เขาเรียกว่าหวอออกเต็มที่
หัวออกเต็มที่มันมีกลิ่น
เออ เออ
เขาก็เลยไม่ชอบไง
ครับผม
นิ้วเอาแล้วนิ้วมะนาวนะ เอานิ้วแอนนิ้วมันมานิ้วนำนิ้วนิ้วดับนิ้วดับ
โอ้โหหนึบหนับเนี่ยจะเลียให้ได้หรือยังไง
ก็เลยทำการขากเสด็จไปตุ๋ย
โอ้โห
เด็กผู้หญิงนั้นเขาเลยเอาทิชชู่มาเช็ด
โอ้โหเช็ดไม่ได้มันระเบิดแล้วดิคุณมอสไอ้เหี้ยระเบิดคนน่ะ
ระเบิดคนตายเลย
โอ้โห
ตายไปสองศพ
เออ
คือหนาวมือหนาวหนาวหนาวน่ะคนเดินผ่านมา
โอ้โห เออ
นี่ก็หนาวหนาวหนาวน่ะ
โอ้โห
ไปฆ่าคนต่ออันดับ7ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
มึงจะเอากี่รู
ตอนนั้นเนี่ยไอตัวค้อนเนี่ยมันออกอาละวาดว่ะ
ครับผม
คุณเอาเงินเนี่ยมันคือ
เฮ้ยไปขากเสด็จไปไอ้สัตว์
มันเนี่ยก็รอยนี่คิกไหมกูดิ
เฮ้ยจ้า
เนี่ยมันมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอสัญลักษณ์คูกาเนี่ยก็จางหายไป
เอา
เพราะว่าเขานั้นสามารถดูดกลืนพลังงานของคูกาได้พร้อมกับเปลี่ยนร่างใหม่แล้วมีค้อนคู่ใจด้วยแล้วทำการเอามาฟาดคูกาว่ะเดี๋ยวเอาน้ำหน้า
ครับผม ใช่ครับผม โอ้โห อันนี้เสลดติดคอ
ภาษาเขา
โอ้โห
บ่นคูกาว่าทำไมคูกาถึงกากขนาดนี้ไม่สมคำร่ำรือก็เลยต่อสู้กันโดนทุบอ่ะเอามานานะ
ครับ โอ้โห ครับผม เออ
เอาเมื่อน้ำมานะ นุอันเนื้อเอาเมื่อหนาวเมื่อหนาวเมื่อนานน่ะคุณเอาหนึ่งเงินอาน่ะ
ไปตัดลิ้นไก่ไปเนี่ย หรือไปตัดลิ้นทิ้ง อะไรเอง
ขนาดโกรัมมานะเขายังมาประกอบให้มอไซค์อ่ะ
เออ ใช่
ไม่มาช่วยอันดับ6ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมจะครับ
วัดกันเป็นหนึ่ง
ตอนนั้นในครั้งคราวมันพยองเดชมากเขาเนี่ยต้องการกำจัดเลขาอึนดากูบ้าเซบ้า
ครับผม โอ้โห
เนี่ยเขาจะตีแล้วนะ
เออ
ตัวตีมัน
อะไร ด้วงนานแล้วแหละ
คือแบบน้ำมันน้ำน้ำนะเอามันน้ำน้ำน้ำมันน้ำนะเกิดการต่อสู้กันเอาน้ำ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 
ครับผม โอ้โห
เอามันน้ำมันหุ่นน้ำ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 เอาน้ำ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 สูงเสียงใครวะ
ไม่รู้กัน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโกไดก็โผล่ขึ้นมาว่ะ
เฮ้ยนั่นหมายเลข3นี่เฮ้ยจ้าแปลงร่าง จ้า
เปิดตัวกูเปิดตัวกูน้ำมันน้ำน้ำมันน้ำน้ำนะ
มันมีอีกตัวหนึ่งเหรอเนี่ย
นั่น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 แล้วหลังจากนั้นเกิดการต่อสู้ซึ่งต่อสู้กันนานมากซึ่งไอตัวด้วงเนี่ยถีบไอตัวนี้กระเด็น
ใช่ครับผม โอ้โห
ไปหาคูกาจนไอตัวค้างคาวเนี่ยเขาเรียกว่ากระโดดหนีไปแล้ว
เอา
ไอคูกาเนี่ยตื่นขึ้นมาไม่รู้เรื่องด้วงก็หายไปไม่ได้เหี้ยอะไรเลยไม่รู้โผล่มาทำไม
แล้วมึงแปลงร่างทำไมด้วย ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย
อันดับ5ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ๊คครับ
ดูดยันคอหอยอ่ะ
หลังจากที่เจ๊หงเนี่ย
เจ๊หงบ้าอะไรไม่ใช่
หลังจากที่เจเนี่ยได้ทำการดูดคอพวกประชาชนทั่วไปว่า
เออ
แล้วโกไดมาเห็นว่า
อันนี้น่าจะสะดุดล้มตายแล้วเบรกที่อะไรอย่างงี้
ขับมาเร็วเกินเฮ้ยมันเอาน้ำมันนานนะ
โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
น้ำน้ำมันนานนะ
เฮ้ยออกไปเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเอาดิ
เฮ้ยอะไรไอสัตว์กุลกิเฮ้ย แปลงร่างย่า
เอาเนี่ยอยู่คู่กะ
คูกะมาได้มา
เกิดการต่อสู้กันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอตัวพิษเนี่ยก็ทำการจกควยคูกาว่ะ
ครับผม โอ้ยจกคุยอะไรล่ะเขาล็อกคอแล้วมาดูด
น้ำมันน้ำมันเอานะ กูกระน้ำกระน้ำมันน้ำกระน้ำ
อะไร
เดี๋ยวกัน
มึงเดินไปปากซอยได้เวน กูนี่ชักนี่ชักงออยู่นี่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณอีโจก็โผล่มาโกได เฮ้ยโกไดปากซีดอ่ะเฮ้ยไปเอาลิปมันมาหน้าหนาวอ่ะปากแห้ง
บ้าอะไรเจอพิษไอ้เหี้ย โอ้ปากแห้งอย่างนี้ ไม่ใช่แล้ว
ปากแห้ง
ผมว่าอันนี้น่าจะไม่ได้กินน้ำเป็นวันๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแห้งอย่างนี้นะ
อันดับ4ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
กูได้พลังมาใหม่
หลังจากที่ตอนในค้างคาวเนี่ยไปอาละวาดในป่า
ครับผม โอ้โห
เขาจะหาสมุนไพรแต่ตำรวจไปเจอไงเกิดการปะทะร่างกายกันเล็กน้อยตำรวจในตายไป14คน
อ๋อเอา ครับผม โอ้โห
คุณอีโจโกไดพึ่งมา
เฮ้ย
ก็เกิดการต่อสู้กัน
มา
เดี๋ยวมึนน้ำมันหน้าหน้า
สู้อะไรเฮ้ย
ไอ้หน้าน้ำมาหน้าหน้า
เฮ้ย
เอาหน้ามันแทงมาหน้าหน้า
แย่ละ โอ้ยย่า
หน้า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 ไม่ทะลุหน้าหน้า
โอ้โห มีไม่ทะลุเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณอีโจเนี่ยก็ทำการเปิดเสียงว่าเลียเม็ดเลียเม็ด
ครับผม
หน้าน้ำหน้าหน้าแล้วแล้วหน้าหน้าหน้า
แย่แล้วมันแพ้เสียงนี่อันนี้เอาละ
หน้าหน้าหน้า
เจอกูหน่อยไรเดอร์คิก
เฮ้ยเฮ้ย
โฮยา
มันนามันนา
โอ้ย
มันนามันนามัน
โอ้โห
นามันเลียเม็ดเลียเม็ดแล้วทำการทำลายลำโพงทิ้งแล้วก็ตบอีโจให้ไปกองรวมกับคูกะ
โอ้ย ครับผม
มันนาวมันนาวมันนาวน่ะเฮ้ยมันนาวน่ะอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
มันนาวน่ะ
อะไรเนี่ยลงอะไรอ่ะ มึงต้องพูดด่ากูบ้าแล้วไอเวน หน้าห่างเหวเลยล่ะ ไอสัตว์
ไม่ต้องนำรากูอ่ะ
เออ
ไม่ต้อง
โอ้โหเฮ้ยมันไปแล้วฮะคุณอีโจ
มันนำหลานมานะ
ไปเคี้ยวข้าวให้เสร็จก่อนเลย
อันดับ3ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ๊คครับ
แอคท่าแปลงร่าง
หลังจากที่ตอนนั้นคุณอีโจนั้นเข้าไปในโบสถ์ที่มีประวัติการฆ่ากันสูงมาก
ครับผม
ซึ่งไอ้หลวงพ่อนี่แหละ
เออ
มันคือปีศาจค้างคาว
เอา โอ้โห
เดี๋ยวมันนานนอนนะเดี๋ยวเอานอนนะอีโจ
แล้วรู้ด้วยนะอีโจด้วยนะ
เอานอนนอนนะ
เออยาแล้ว
เอายิงมายิงมา
เฮ้ยเฮ้ย
ปัดไป
แต่คุณอีโจเขาสู้ไม่ได้เลยฮะ
ทำไฟลุกท่วมเลยแล้วโกไดเนี่ยโผล่ขึ้นมานะ
เออ เฮ้ยคุณอีโจฮะ
เฮ้ยโกได ไฟลุกเลยเฮีย
ผมช่วยอยู่เนี่ยเอาปัดก่อนปัดก่อน
บัดไอ้อะไรไอ้สัตว์ไอ้มึงเอารอนสันมาใช่ไหมเนี่ย
รอนสันอะไรล่ะคุณเนี่ยรอนสันในกระเป๋าหรือเปล่า อันเนี้ยดับแล้วดับแล้วฮะ
ไม่ยอมหยุด
เอาละคุณอีโจเดี๋ยวผมไปสู้เองฮะ ดูนี่ดีฮะการแปลงร่างของผม
เดี๋ยวน้ำหนา
เฮ้ย ตึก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 เฮ้ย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 จ้า
เฮ้ยอันนี้วิดีโอเรื่องอากิโตะ
อาคิโตะอะไรกูคูกะเว้ย
เฮ้ยเอาดับจ้ะ แล้วหลังจากนั้นไอ้ตัวแมงมุมก็โผล่ขึ้นมาว่ะทำให้ตัวค้างคาวหนีไปได้นี่แนวเน่เน่เน่
อ้าว ใช่ เฮ้ยมันยังไม่ตายเนี่ยตัวนี้
งดมน้ำนะเฮ้ยจับได้ได้
อันนี้หมาบ้าแล้ว
มันมีหลายตัวหลายเสียง
โอ้โหเสียงแบบนี้มันทุเรศ
แล้วเกิดการต่อสู้จนชนะไอ้ตัวแมงมุมมาได้
ครับผม
อันดับ2ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
เจอกูไอตัวใหญ่
ตอนนั้นเนี่ยโกไดกับอีโจเนี่ยต้องขับไปทางพายุหิมะว่ะ
ครับผม
เอ้ยโกไดไอสัตว์รถไปไม่ได้แล้ว
ก็ต้องจอดตรงนี้อะทำไมอะผมต้องไปต่อสู้ต่อแล้ว
มันอีกไกลเลยกว่าจะเดินจะไปถึงอ่ะเรานัดกันที่เอเวอเรสต์ตอนนี้เราอยู่ญี่ปุ่นอยู่เลย
เอเวอเรสต์มันจะไปตายได้ยังไงอะไอสัตว์สูงชิบหาย แล้วคุณอีโจดูนี่ให้ดีฮะ
ครับ
การแปลงร่างที่สุดยอดของผม
โชว์มา
เฮ้ย แปลงร่างเฮ้ย ย่า
หุ่นเอาไม่เอาไม่เอานะ
คุณเป็นกุโรกิปลอมตัวไหน เอาละผมไปก่อนนะฮะ
กูได้เอาสีทองไปสู้ดีกว่าจบง่ายกว่า
อันนั้นโอโดริระเว้ยกูมาแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโกไดก็ไปอยู่ต่อหน้าอึนดากูบ้าเซบ้าว่ะ
ครับผม
เอาเนื้อมะนาวนานนานนะ
อุ้ยผมฟังไม่รู้เรื่องฮะแปลเป็นภาษาไทยหน่อยได้ไหม
เอากดมา เจ้าก็เป็นได้นี่ ผู้มีพลังนานมะนาวนาวนะเครื่องแปลเสีย เอางี้เหรอแปลงร่างอึนดากูบ้าเซบ้าเฮ้ย
เออ
พลังฟอร์ด
เฮ้ยพลังไฟ
เล็กน้อยเล็กน้อยสู้กัน เฮ้ย อุดหลังยังไงอุดากูบ้าทำการล้วงหำว่ะเฮ้ย เป็นไงเข็มขัดแตก
เจอส้นตีนกูไปซะนี่เข็มขัดแตกเหมือนกันแหละ
มือว่ามือมันน้ำน้ำน้ำแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกิดการต่อสู้กันในร่างคนน่ะเฮ้ยมันแนวหนูหนูนานน่ะ
ครับ เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝึกที่อะไรกัน
เขาถุยใส่กันแล้วตอนนั้นเขาแห่ๆแล้วมึงเห็นไหม
มึง เพราะว่ามันปืนน้ำลายมากเกินไปเฮ้ย
ครับผม เฮ้ย
ถุย อีโจมาช่วยกูด้วย
ช่วยอะไรต้องช่วยกู มึงเป็นใครสัตว์
อันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนมาจากตอนที่ไหนก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรคุณแจ๊คฮะ
ไอหานี่มันก็พลัง
หลังจากตอนนั้นด้วงสุดโหดเนี่ย
ครับผม
ได้ทำการจะทำร้ายตำรวจว่ะโดยคูกามายิงไว้
อย่า
นะมันนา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 เขาก็ยิงกลับว่ะ
โอ้ย
เอาเมกูน่าเอามันน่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 าน่า
เฮ้ยต้องเจอนี่แปลงร่างใหม่
มันน่ามันน่ามันน่า
เจอดาบกูบ่นที่อะไรเอ้ย
มันน่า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 น่ามุมกล้องอยู่ข้างๆกูนี่
เออ
น้ำน้ำมันน้ำมันน้ำน้ำน้ำกูจะดึงเนียนหน่อยน้ำน้ำมันน้ำน้ำน้ำ
เออ หือ
แล้วก็ทำการฟันน้ำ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 
นั่นอะไรมึงผีให้กูสัก มึงกลัวใครแกล้งพูดดิเฮีย มึงได้พูดอยู่แล้วภาษามึงอ่ะ
เขาขี้บ่น
โอ้โหกูว่าไม่ได้บ่นขนาดนั้น
เอาละไม่ คุณจะเอามันเอาหนาวนะ
แปลงร่างใหม่
เอ้ย
เดี๋ยวเจอนี่ไรเดอร์คิกโฮยา
เอา มันดูพลังมันเอามันเอามันเอา
โอ้โห
ซุปเปอร์คุรังกีคิกมา
ไรเดอร์คิกแม่งแข็งแกร่งกว่ากู
ฉันจะได้เก็บเจ้าไว้เป็นคนสุดท้าย เจอกันคูกะ
ตั้งนานมึงไม่พูดไอ้เหี้ยมาพูดตอนท้าย
ก็ขอจบกันเพียงนี้ดีกว่า
ครับผม
ก็เป็นยังไงกันบ้างของเรา10 อันดับที่คุณ เดอะเพนขอมานะครับเป็นยังไงคุณแจ๊ดฮะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะขายได้หรือเปล่าพูดไปเรื่อยทั้งคลิปเลย
ใช่ครับผม อันนี้นะทุกคนน่าจะชื่นชอบนะแล้วก็ไปตัดกันเอาเองแล้วกันว่าคุณชอบภาษากุลกีของสัตว์ประหลาดตัวไหน
<laughs> เหมือนกันหมดเลย
หลังๆไม่เริ่มเคี้ยวข้าวเร็วแล้ว ไม่อึมนอมนาแล้วมันจะไหนแล้วไอสัตว์รีบไปทำไหนเนี่ย อะไรถ้าเกิดทุกคนชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะ
ครับ
ไม่ชอบไปทำยังไงฮะ
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณแจ็คกันว่าโถคุณแจ๊ด
อะไรวะ
เนื้อมันเอามันเอานะ
ผมฟังไม่รู้เรื่องฮะแปลภาษาไทยให้ผมด้วยแต่ผมจะด่าคุณมอสว่าไอสัตว์มอสหัวควยพิมพ์ด่ากันเข้ามานะฮะเพราะว่ามันพูดไปเรื่อยถ้าเกิดทุกคนนั้นมีตังเนี่ยก็อย่าลืมนะครับไปสั่งซื้อเสื้อได้นะฮะ
อุ้ย
หนังแมว300บาทหนังหมี limited 400บาทครับทุกตัวส่งฟรีแน่นอนหรือว่ามี50บาทเนี่ยไปสมัครสมาชิกได้ที่ช่อง Movie Dog ครับช่องนี้มีอะไรฮะ
ช่องนี้เนี่ยจะมี Discord และก็อีโมจินะครับ Discord เราเนี่ยจะคุยทุก 3 ทุ่มครึ่งผมบอกเลยว่าเป็นเวลาดีนะครับแต่ว่าคุยกันแบบครอบครัวพี่น้องคุยกันได้
ใช่ครับผม
นะครับคุยยันตี 5
โอ้โห
ใครออกนี่ลูกหมาเลย
มึงอะหมาตัวแรกอะมึงอะ ออกแล้วออกเงียบด้วยนะแต่ก่อนนี้มีพี่เดี๋ยวนี้นะกำลังพูดคุยอยู่แม่งออกไปแล้วว่ะไอสัตว์แล้วบอกโอ้อาบน้ำมาอาบ
แบตหมด
แบตหมดที่เป็นชาติอีเวนที่บ้านไม่มีที่ชาร์จหรือยังไงนะฮะหรือว่ามีตังเท่าไหร่เนี่ยก็ส่งมาได้ทิปมีนะ30 บาท50 บาทหรือว่าขอกันมาแบบนี้
ครับ
เดี๋ยวพิจารณาเดี๋ยวทำแน่นอนนะฮะและถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมหลักพูดคุยกับเราเดี๋ยวไปที่อะไรครับ
Facebook Fanpage 4 Fun แล้วก็แฟนเพจ Movie Dog 2แฟนเพจนี้เริ่มมีการอัปเดตกันแล้ว
ใช่ครับผมไปดูกันได้แล้วก็หรือว่าจะทักมาซื้อเสื้ออะไรก็ที่ทักมาที่แฟนเพจได้
ครับ
นะครับผมสั่งมาติดต่ออะไรก็ติดต่อได้ที่นี้นะ
ครับ
วันนี้ไม่มีอะไรจะฝากนะครับผม
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ ฮิฮิฮู้ฮู้